ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ ทำอะไรเนี่ย ผัดข้าวกันจ้ะ ไป เริ่ม ข้าว หอมใหญ่ แครอท เห็ด ปลากระป๋อง อุ้ย ไม่ใช่ ทูน่า อุ้ย บิสมิลลาห์ น้ำมันกระป๋องหนึ่ง น้ำกระป๋องหนึ่ง อันที่เป็นน้ำเนาะ บีบน้ำทิ้ง ให้แห้งๆแบบนี้เลยนะ มีต้นหอมด้วย ตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำมันลงไปนะ น้ำมันจากไหน จากทูน่าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมัน โอลีฟ น้ำมันมะกอก พูดผิด จากนั้นใส่หอมลงไป ผัดให้หอมสลดไปเลย สลดนะ ไม่ใช่สลบ จากนั้นใส่แครอท ผัดไปตามใจชอบ ประมาณนี้แหละ ข้าวผัดของเราก็จะปรุงรสแล้ว อันนี้เราใส่พริกด้วยนะเนี่ย chili powder ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน ปรุงรสตามใจชอบ ผงปรุงรส เกลือนิดหน่อย คนให้เข้ากัน ใส่ข้าวลงไป บิสมิลลาห์ คลุกเคล้าข้าวกับซอสให้เข้ากัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ข้าวคลุกเสร็จเรียบร้อย ใส่ทูน่าลงไปจ้ะ อันนี้ก็อีกกระป๋องนึงจ้ะ ใส่ลงไป บิสมิลลาห์ ใส่เห็ดลงไปจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้ะ ง่ายไหม น่ากินมากเลย ค่ะ เห็ดสุก อะไรสุกก็นี่จ้ะ โรยผักชี อุ้ย ต้นหอม จะพูดอะไรแต่ละทีผิดไปหมด นี่ค่ะ อืม เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม Thanks for watching บ๊ายบาย มาสลามา บ๊ายบาย ตุ้ง อร่อย เด็ด ง่าย เยี่ยมพริกน้ำปลา จัดว่าเด็ด ถ้าได้คู่กับน้ำปลาพริกด้วย โอ้ แซ่บ เอาที่ชอบเนาะ แค่นี้แหละ ทานคู่กันกับน้ำปลาพริกก็เด็ดนะ